สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานตาณฑวะก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกนิสัยตามราศีเกิดกันนะคะ ทำไมเราต้องมาเจาะลึกนิสัยตามราศีเกิด ก็เพราะว่าถ้าเราเป็นคนราศีเกิดราศีไหน หรือว่าเรามีเพื่อน มีคนสนิทเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่านิสัยเขาเป็นอย่างไร เขาจะสูงส่งทางด้านไหน มีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไร เพื่อที่เราเนี่ยก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้ เพื่อจะให้ชีวิตเนี่ยมีความกลมกลืนกัน สามารถไปด้วยกัน แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข ประสบความสำเร็จดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เราก็มาถึงคิวของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ เมื่อเรานึกถึงคนราศีสิงห์นึกถึงภาพของราชสีห์เลยค่ะ เจ้าป่านะคะ แล้วก็จะเห็นบุคลิกลักษณะความเป็นผู้นำในตัวของคนราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีธาตุไฟ ธาตุไฟหมายถึงความร้อน แสงสว่าง ความสูงส่ง และความทะเยอทะยาน สิงโตเนี่ยเขาเป็นเจ้าป่า มีความสง่างาม โหราจารย์ท่านได้เปรียบสิงโตกับคนราศีสิงห์ เพราะว่าคนราศีสิงห์เนี่ยมีนิสัยเป็นระเบียบ ชอบการงานดี เป็นหัวหน้า เป็นจ่าฝูง เป็นผู้นำคนอื่น คนราศีสิงห์เนี่ยจึงมีภาวะผู้นำสูง ไม่ว่าจะกระทำสิ่งใดนะคะ ก็ได้รับการยอมรับจากกลุ่มคนหรือหมู่คน ให้ราศีสิงห์เนี่ยได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้า คนราศีสิงห์มีความสง่างาม ไปไหนก็มีความโดดเด่น มีสง่าราศีแต่งกายขึ้นมาในมีออร่า เด่นเป็นสง่ากว่าคนอื่นๆ ก็เรียกว่าราศีจับ คนราศีสิงห์เนี่ยมีความเป็นระเบียบแล้วก็เนียบ แต่งกายเนียบนะคะ ต้องเป๊ะเสื้อผ้ารีดนี่โอ้โห กลีบโคมโค้งกันเลยเชียว แล้วก็มีนิสัยชอบในการทำการทำงานค่ะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยเขางามสง่าด้วยความเป็นผู้นำ แล้วก็ในใจลึกๆของเขาเนี่ยก็รักเกียรติรักยศ เป็นคนมีศักดิ์ศรี มีวินัย รักในความเป็นระเบียบเรียบร้อย เขาตั้งใจทำการทำงานเพราะว่าอะไร เพราะว่าฝักใฝ่ในความเจริญ คนราศีสิงห์เนี่ยสุภาพกับผู้ใหญ่ อยู่กับเจ้านาย เจ้านายก็ให้ความเมตตา ทำงานอยู่กับลูกน้อง บริวารก็มีความเกรงใจ ชาวราศีสิงห์เป็นคนอดทนอดกลั้น ไม่ปริปากต่อความลำบาก แล้วก็มีความกล้าหาญ ใจคอกว้างขวาง พร้อมที่จะปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ทำให้ผู้คนเนี่ยยอมรับเชิดชูให้เขาได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ คนราศีสิงห์พูดจาสิ่งใดมีอำนาจนะคะ เรานึกถึงราชสีห์คำรามเลย เมื่อชาวราศีสิงห์ใช้วาจาบัญชาการหรือเจรจาสิ่งใด ก็มีอำนาจแฝงอยู่ในคำพูดนั้น ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความหวั่นเกรง เพราะฉะนั้นเวลาพูดจาอะไรเนี่ยค่ะ คนราศีสิงห์ก็มีอำนาจ เวลาเขาพูดมาถ้าเราเป็นเพื่อนกับคนราศีสิงห์ก็ยังไม่ต้องกลัว เพราะเราจะต้องรู้ว่านี่เป็นธรรมชาติของคนราศีสิงห์นั่นเอง ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนใช้จ่ายคุ้มค่า เป็นคนไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่ฟุ่มเฟือย เพราะว่าเขาให้ความสำคัญต่อการความคุ้มค่าของเงินที่จะต้องจ่ายออกไป ก่อนจะใช้จ่ายอะไรจะต้องคิดให้ดีก่อน และคนราศีสิงห์เนี่ยก็มีคุณสมบัติสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณ และเขาก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ต่อหน้าที่ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเพื่อนฝูงด้วยนะคะ เราก็มาดูเขาเป็นคนที่จริงใจและสุภาพ และก็รักษาคำพูด เขารักษาเกียรติยศชื่อเสียงของตนเองเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลย ไม่ทำสิ่งใดให้ตัวเองต้องเสื่อมเกียรติ เมื่อพูดสิ่งใดแล้วก็จะต้องทำให้ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ต้องการความนิยมชมชอบจากคนรอบข้าง เพื่อให้คนรอบข้างเนี่ยได้เชิดชูเขาให้ได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำนั่นเอง และคนที่ได้รับการยกย่องเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นที่รัก แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็ให้ความนิยมชมชอบ คนราศีสิงห์เนี่ยมีข้อเด่นอยู่อีกข้อหนึ่งก็คือ เขามักจะได้เป็นประธานในพิธีทางศาสนา มีความสูงส่งในทางศาสนาและความเชื่อ คือเป็นคนที่มีศรัทธาอย่างมั่นคง ถ้าหากเขาปฏิบัติในแนวทางศาสนาแล้วเนี่ย เขามีโอกาสที่จะได้พบดวงแก้วนั่งสมาธิเนี่ย ก็จะได้เห็นดวงแก้ว สามารถที่จะได้บรรลุธรรมในขั้นอันเหมาะสม แต่หากเขาต้องการความสูงส่งในทางโลกนะคะ ไม่ใช่ในทางปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็มีเคล็ดลับความสำเร็จของคนราศีสิงห์ก็คือ การช่วยเหลือคนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเนี่ย จะเป็นสิ่งที่จะช่วยหนุนนำ เป็นบุญที่จะทำให้คนราศีสิงห์เนี่ย มีความสูงส่งในชีวิตขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ หากคุณเป็นคนราศีสิงห์ หากต้องการจะประสบความสำเร็จในทางโลก ก็คือควรจะช่วยเหลือโดยไม่รับสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ถ้าหากต้องการประสบความสำเร็จในทางธรรม อันนี้ก็ยืนยันได้เลยว่าคนราศีสิงห์นะคะ มีบุญเก่าอยู่แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในทางธรรมอย่างแน่นอน คนราศีสิงห์เนี่ยโดยพื้นฐานไม่ชอบความวุ่นวาย อยู่อย่างเรียบง่าย สมถะ มีเกียรติ แล้วก็เป็นคนประหยัด เขาจะไม่ชอบเรื่องสีเทาๆ เรื่องที่ไม่โปร่งใส เรื่องเกี่ยวกับเจ้าพ่ออิทธิพลนี่ไม่ถูกกันเลย เขาไม่ชอบทำเรื่องเสี่ยง คือเขาก็จะมีชีวิตที่แบบเป็น มีแนวทางที่แน่นอน แล้วก็อยู่ในกรอบ อยู่ในระเบียบวินัยนะคะ ไม่ชอบเรื่องนอกคำสั่ง เรื่องนอกแถวเนี่ยอาจจะทำให้เขาไม่พอใจขึ้นมาได้ ค่ะ วันนี้ก็เจาะลึกคนราศีสิงห์เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนราศีสิงห์หรือคนที่มีคนใกล้ชิดเป็นคนราศีสิงห์นะคะ ก็หวังว่าความรู้ที่ได้จากการเจาะลึกคนราศีสิงห์ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ที่จะเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตอย่างกลมกลืน ทีมงานตาณฑวะก็ขอให้ทุกท่านดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสุขแล้วก็มีความสำเร็จทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ